เอโย what's up สวัสดีครับ ผมเซลลพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะฮะวันนี้นะผมจะพามารีวิวรถอมตะเข้าใหม่นะลูกค้านะ รุ่นนี้เป็นรุ่นอมตะเลยก็ว่าได้นะฮะ เป็นรุ่น Honda CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ อาร์ ครับลูกค้านะ สภาพคือใหม่กริบสวยๆนะฮะลูกค้าชุดสีสวยๆเลยชุดสีนะเป็นสีแดงนะฮะตัดด้วยดำนะฮะดุดุเท่ๆเลยนะครับมาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซีนะฮะระบบหัวฉีดแล้วนะครับผมเจ้าตัวนี้นะท่อได้มาเป็นท่อเดิมนะครับผมนะคันนี้สไตล์แบบเท่ๆเลยนะครับเป็นรถอมตะที่ทุกวันนี้ก็ยังเห็นคนขับขี่อยู่นะฮะดอกดอกยางหน้าหลังมีมาให้แบบเต็มๆครับลูกค้านะเพิ่งเปลี่ยนมาให้ใหม่เลยเครื่องยนต์ฝั่งนี้สะอาดกริบเลยครับผมชุดสีอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะฮะตามการใช้งานนะฮะเช่นตรงนี้เลยตรงตัวถังนะฮะอ่ะมีแค่นี้เพียงเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ริ้วรอยเพียงเล็กน้อยนะฮะเดี๋ยวเราเข้ามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้หน่อยนะฮะเจ้าคันนี้นะเลขไมล์อยู่เพียง สามหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะไมล์ไม่เยอะเลยนะฮะยางหลังแน่นๆเหมือนข้างหน้าเลยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับคันนี้เดิมๆท้ายได้มาเป็นท้ายเดิมนะระบบไฟติดครบครับผมคันนี้เครื่องดีเครื่องเงียบไม่มีดังเลยนะเรามาฟังเสียงท่อกันหน่อยนะฮะ สตาร์ทง่ายๆเลยครับผม อ่าประมาณนี้เลยเครื่องไม่ดังควันไม่ไหลนะใครที่กำลังหารถขับขี่ไว้ใช้งานทำงานหรือว่าไปเรียนนะผมแนะนำเลยเจ้าคันนี้นะฮะมีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะฮะช่องทางการติดต่อของเซลล์พรีเมียมอยู่ด้านบนเลยครับ